สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Evade นะ แล้วก็อีกอย่างนะท่านผู้ชม ผมเหมือนผมเห็นว่าท่านผู้ชมอะชอบคลิปที่ผมไม่ได้ตัดนะโอเคงั้นท่านผู้ชมคงรู้ใช่ไหมผมจะพูดอะไร นี่
ดื้อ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 
เฮ้ยไม่คนละเพลงมันคาร่า ไอ้จัก
อะเฮ้ยซุปเปอร์แมนมันมาฮอกกี้ซุปเปอร์แมน
Who is that? เอ้ยโยหัวแมวแมน
น่าเกลียดแมน
โอ้ยเดี๋ยว โอ้คุณนายวันนี้ฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ เขาเจอลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
ส่งฮอนครูไป ตอนนี้ครูหญิงกำลัง
ไอเพลงช่องเจ็ดอะไอเพลงของช่องเจ็ด
ของเขาเลยที่เขาลอย ส่งฮอนครูไป
เนาะส่งคนกูไป เอ้ยนะส่งสิเย็น เฮ้ยช่วยด้วยดิ โดนไล่ฆ่า เขาล้มแค่รอบเดียวเขาตาย แบบอนาถเลย
เองอยู่ไหนฮอกกี้เขาจะไปทำการเอง
นี่ทำอะไรเขา
เอ้ยทำไมมันเออเหรอ เออเออเหรอ
วันนี้ก็เบคอนคนไหนแล้วนะ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยบัก อ้าว
อยากให้มันเพิ่มด่านเลเวลอแบนดอม ด่านนู่นนี่นั่นบาบาโบย วัดไอ้กุ๊ก
ดาดบาบาเจ เฮ้ยเอาโดนอีกละโอ้ ว่าไง ไอ้แน่นอน